สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับสโมสรแทรคเตอร์เพชรบูรณ์ซื้อขายรถไถฟอร์ด วันนี้เราจะมารีวิว รถ 6,600 คันนี้ 6,600 นะคะ คันนี้ 6,600 คันนี้ทำเครื่องใหม่ เดี๋ยวเราจะพาดูรอบรถกันนะคะ คันนี้เป็น 6,600 T6 นะคะ คันนี้ลูกค้าให้ทำเครื่องใหม่นะคะ คันนี้เราทำเครื่องให้ลูกค้าใหม่ การแต่งของเราก็เหมือนเดิมนะคะ เช็คเครื่อง เช็คไฮดรอลิก เก็บลวดซึมใหม่ทั้งคัน เบาะท่อหลังคาสีทำใหม่นะคะ คันนี้ลูกค้าสั่งเป็นสีฟ้าฟอร์ด คันนี้จะเป็นสีฟ้าฟอร์ดทั้งคันเลยนะคะ สีก็เหมือนเดิมลูกค้าเลือกได้จ้ะ อยากได้สีอะไร มีสีแดง สีเขียว สีเทาแลมโบ หรือจะเป็นสีนิวฮอลแลนด์ ก็คือลูกค้าสั่งมาได้เลยค่ะ อยากได้สีไหน อยากได้แบบไหน สนใจสั่งสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เพจของที่ร้านนะคะก็จะสโมสรแทรคเตอร์เพชรบูรณ์ซื้อขายรถไถฟอร์ด เข้าไปดูที่เพจกันได้นะคะ YouTube เราก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงหรือบอกรายละเอียดเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดลูกค้าสนใจคือเข้าไปดูที่เพจเราได้ค่ะ คันนี้นะคะจบไปอยู่ที่ 390,000 คันนี้จบไปที่ 390,000ถ้วนค่ะ พร้อมทำเครื่องให้ใหม่นะคะ คันนี้ทำเครื่องให้ใหม่ 390,000 ออกไปสภาพนี้เลยค่ะ พร้อมทำเครื่อง เช็คเครื่องเช็คไฮดรอลิก เรียบร้อยค่ะ ผานลูกค้าเลือกเอาผาน7นะคะ คันนี้พอดีเรายังไม่ได้เกาะผาน อยากดูตรงไหน อยากให้แม่ค้า รีวิวตรงไหนให้ดู ทักบอกกันได้เลยนะคะ อาจจะคุยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ถ้าอยากดูตรงไหนบอกได้เลยจ้า สนใจอย่าลืมนะคะ เข้ามาดูหรือเข้ามาสอบถามกันที่เพจได้นะคะ สโมสรแทรคเตอร์เพชรบูรณ์ซื้อขายรถไถฟอร์ดโทร 0877292482 จ้า